สวัสดีค่ะ พบกับครูบอมนะคะกับ Pilates Tuesday Tip วันนี้นะคะจะเสนอเรื่องของการทำ All Four Position ในคนที่เจ็บบริเวณข้อมือนะคะ ว่ามีวิธีการแก้ไขยังไงได้บ้างค่ะ ท่า All Four เนี่ยก็คือท่าคุกเข่าสี่ขา หรือท่า Quadruped นั่นเองนะคะ ในการทำคุกเข่าสี่ขาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะเจ็บที่บริเวณข้อมือใช่ไหมคะ ในการทำ All Four ปกติก็คือมือวางไว้ที่พื้น หัวไหล่ห่างจากใบหู แล้วก็ให้หัวเข่าอยู่แนวเดียวกันกับสะโพกให้มากที่สุดใช่ไหมคะ ยืดเป็น neutral spine เวลาที่เราทำเนี่ย ถ้าเกิดว่าน้ำหนักลงไปทิ้งที่ข้อมือ แล้วก็เจ็บข้อมือมากจนเกินไป สิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือ หนึ่ง สามารถใช้เรื่องของการ กำปั้นนะคะ ทำกำมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็วางไว้ที่พื้น แล้วก็ยืดตัวขึ้นนะคะ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่หลายๆคนไม่สามารถที่จะทิ้งน้ำหนักลงได้อีก ก็จะเกิดการเจ็บใช่ไหมคะ เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นการ หาสิ่ง ต่างๆรอบตัว อย่างเช่น ผ้าขนหนู หรือม้วนเสื่อ หรือบล็อกมาเพื่อวางไว้ตรงบริเวณส้นมือได้นะคะ หรือถ้าไม่มีเราสามารถ ทำท่าวางข้อศอกแทนในการวางข้อมือนะคะ เช่น วางข้อศอกนี้ค่ะ นะคะ เพื่อให้น้ำหนักเนี่ยไม่ได้ลงไปที่ข้อมือนะคะ บางทีเนี่ยเราก็สามารถหาสิ่งที่สูงขึ้นมานิดนึงจากพื้นนะคะ อย่างเช่น บ็อกซ์หรือว่าอันนี้เป็น bench หรือเป็น bed นะคะ ที่สามารถวางข้อศอกลงไปได้ โดยที่ตัวเนี่ยจะได้ขนานกับพื้นค่ะ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ วางข้อศอกลงไป แล้วก็อยู่ในท่า all four เห็นไหมคะ แล้วเราจะทำท่าต่างๆได้ โดยที่เราเนี่ยไม่เจ็บข้อมือนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าทิปนี้นะคะจะช่วยทำให้คนที่เจ็บข้อมือในการทำท่า all four เนี่ย สบายมากขึ้นค่ะ พบกันใหม่กับ Pilates Tuesday Tip ในวันอังคารหน้า สวัสดีค่ะ